ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ค่ะท่านพ่อเมืองนะคะจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองเพิ่นได้มีการนะคะเป่าแคนเปิดโครงการสืบสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานหรือว่าหมอลำเป็นการพัฒนานะคะผู้เรียนสู่การสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ
อืม
ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบค่ะว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานหมอลำเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะสู่การสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบนะคะโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองค่ะเพิ่นได้มีการเป่าแคนนี่คือภาพตอนนี้เลยนะคะเป็นการเป่าแคนเปิดงานอ่าพร้อมกับการ หมอลำนะคะเมืองอุบลราชธานีนำโดยไผนำโดยท่านผอปฉลาดหน่อยส่งเสริมค่ะ
ครับ
รวมฟ้อนรำแล้วก็ฮ้องรำบรรยากาศต้องบอกว่าภายในงานมื้อนี้สนุกสนานแห้งคึกคักหลายค่ะโดยมีนายถาวรพลีดีค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้งยี่สิบหกแห่งและก็ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานพิธีเปิดในเทื่อนี้ทั้งนี้เองค่ะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นได้มีการกำหนดกรอบแนวทางค่ะในการจัดเฮ็ดหลักสูตรการสร้างอาชีพให้กับนักศึกษาเพื่อการมีงานทำหรือว่า
อืม
Learn to Earn นะคะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยได้กำหนดให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุกอำเภอดำเนินการนะคะจากความสำคัญที่ว่าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบนะคะเพื่อให้นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
ครับ
รวมถึงผู้เข้าร่วมโครงการเองมีความรู้ความเข้าใจในการฮ้องรำทำเพลงเกี่ยวกับหมอลำสามารถที่จะนำความรู้ในส่วนนี้เองไปเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพได้ประกอบอาชีพจังใดอย่างที่บอกไปว่าจังหวัดอุบลราชธานีนี่มีศิลปินแห่งชาติหลายแห่งค่ะคุณพัชระรวมถึงการส่งเสริมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอีสาน
อืม ครับ อืม
เหมือนทาง ราชภัฏอุบลราชธานีเพิ่นก็มีการจัดน้องลาคำแพงซึ่งก็ได้มีการเชิญชวนเกี่ยวกับนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจในการฮ้องรำทำเพลงเกี่ยวกับหมอลำนี่
ครับ อื ม ครับ
มารวมในกิจกรรมเทื่อนี้โดยในหม่องนี้เองค่ะก็ยังเป็นการพัฒนาเรื่องของหลักสูตรในการส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบมีหลักสูตรศิลปะการแสดงหมอลำการขยายผลการจัดการเรียนนะคะแล้วก็มี ตลอดจนการศึกษาในสังกัดเป็นการส่งเสริมให้ได้ อนุรักษ์นะคะให้นักศึกษาได้อนุรักษ์สืบสานและก็สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการแสดงหมอลำเนี่ยให้คงอยู่สืบไป